ช่อแฮ ช่อแฮช่อแฮ ใส่เร็ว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 ไม่ได้มันหมดปฏิกิริยาปฏิกิริยาไม่ได้แฮกลัวแฮหนี ไปแล้วช่อแฮ
Chou Chou Kids. Please subscribe and press the bell icon.
เอาล่ะทุกคนได้เวลาที่ช่อแฮรอคอยแล้วนะคะ
มา ค่ะขอกินโค้ก
กินโค้กเหรอคะช่อแฮยังเด็กเกินไปยังกินโค้กไม่ได้กินโค้กไม่ได้
ถ้าไปกินแบบหมดแล้ว
หรออย่าเขย่านะอย่าเขย่านะเดี๋ยวมันระเบิดนะ
โอเคใส่มันทอดสิ
แน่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 ซ้อมซ้อมซ้อมเขาอยากทำการทดลองเขาดูใน YouTube มาเยอะที่เอาเนี้ยเอา mentos เอา mentos ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วก็โตดค่ะเสร็จแล้วก็โตดค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเอา mentos มาทำอะไรคะ
ใส่ในโค้กค่ะเสร็จแล้วก็
ใส่ในโค้กนะคะ
ว้า
วิ่งวิ่งไปนู่นแล้ว <laughs> แล้วต้องรีบวิ่งทำไมต้องรีบวิ่งคะ
ก็เพราะเดี๋ยวมันจะพุ่งแล้วเดี๋ยวเราจะตายเองเดี๋ยวเราจะตายเอง
เราจะตายเลยเหรอคะมันจะระเบิดนั่นไงช่อแฮเสียงดังน้องตื่นเลย <laughs> ยุ่งแล้วระเบิดเลยมาไปดูน้องก่อนนะเฮ้ยอ้าวน้องน้องครับน้องตื่นแล้วล้างหน้าแล้วครับพร้อมไหมครับ น้องพร้อมได้ไหมครับ ป๊าไปเลือก location แล้ว ป๊าก็สงสัยเหมือนกันว่ามันจะพุ่งสูงแค่ไหนอะเราก็เคยเห็นแต่คนเขาทำกันใน YouTube เนอะเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงกันอะ ไอ้ดูนั่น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 คนนั้นอะ <laughs> คนนั้นตลกมากอะ หนีไปอยู่อย่างนั้นเลยเหรอคะลูก
เจอแมลงแล้วไอ้เจ็บ
จับแมลงเหรอ อ๋อนั่นคือแมลงเหรอ
ได้โคกแล้ว
มาจะบอกก่อนว่าเฮรู้ไหมว่าถ้าขวดโค้กมันถูกเขย่าหรือมันถูกเช็คหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะเวลาเปิดฝาปุ๊บมันพุ่งเองเลยสิ <laughs> ป้าต้องหยอดไวมากเพราะว่าถึงเวลาจริงมันหยอด
อย่าตายนะอย่า
ดีอัดเลย มันหยอด มันปากขวดมันแคบอะป๊า อย่าตายป๊าอย่าตายนะแค่นี้ไม่ตายหรอกลูก โอเคฟ้าไหนดูสิคะ เขาจะแกะ mentos อะแล้วมาใส่ไว้ในมือเลยเยอะๆเป็นกำเลยป๊า Coca Cola <laughs> สดชื่นแล้วอารมณ์ดีแล้วครับ ลุย
มันอาจจะระเบิดก่อนก็ได้
ปูจะบอกว่าป๊าไม่ได้แกะอ๋อป๊าแกะไว้ที่มือแล้วเหรอช่อแฮ ช่อแฮช่อแฮ มันเร็วมาก มันเร็วมากเลยอ่ะ ไม่พุ่งต่อแล้วเนาะ แรงดันมันไม่ได้ป๊าป๊ามันได้แค่รอบเดียวมาไปดูใกล้ๆนี่มันจะระเบิดอ้าย ไม่เที่ยว
เอาใหม่เร็ว
เนี่ยดูดิดูดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมป๊าป๊ามันซ่าซ่าซ่าในนี้เลย อ่ะรอบสองตาแฮรอบสองตาแฮแฮทำเป็นแน่หรอแต่แฮจะไม่ได้ไม่เยอะอ่ะ แฮไม่ไวเท่าป๊าแน่ๆเลยแฮจะหยอดได้เท่าไหร่แฮกับป๊าใครจะได้ความสูงมากกว่ากันอย่าทำมันล้มเด้อ
ไม่ทันนะ
กลัวเปล่ากลัวระเบิดเปล่า
ดูดิมันพุ่งใส่ฟ้า
<laughs> ป๊าเหนียวเลยตอนนี้ป๊าเหนียวมาก
เร็วมาดิ
แฮป๊อตเหรอป๊าแฮป๊อต
ฟอสเฟิร์สอะไรเร็วมานี่
แฮกลัวเหรอแฮต้องเร็วมากนะแฮใส่แบบเยอะๆเลยนะ
หนึ่งสองสาม
เร็วเร็วแฮใส่เลย มาเลยแฮป๊อตมาแฮป๊อตมาเลยค่ะใส่เร็ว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 ไม่ได้มันหมดปฏิกิริยาปฏิกิริยา ป๊าต้องใส่แล้ว เอามาเร็วค่ะเอามาเร็วค่ะ กิริยาไม่ได้แฮกลัวแฮหนี ไปแล้วช่อคามว้าว ไปแล้วช่อคามว้าว เจ๋งอะ สวยงามมาก
เอาอีกเอาเป๊ปซี่ไหม
เอาเป๊ปซี่ไหมเอาเป๊ปซี่ไหมอยากรู้ว่าเป๊ปซี่จะสูงไหมเรามีเป๊ปซี่ขวดหนึ่ง
ฉันไม่ได้หยอดเลยอ่ะมา
ก็ช่อแฮขี้ป๊อตอะช่อแฮหนีไปแล้วอะ มาหมดนึกไม่ได้หยอด ช่อคามรู้ป่ะครับเขาเล่นอะไรกันครับตื่นมาก็เจอเขาทดลองอะไรกันไม่รู้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมตื่นมาก็งงเลยครับเอ๊ะเขาทำอะไรกันเอาเราก็ลองบ้างนะว่าถ้าเป็นเป๊ปซี่ล่ะ หลังจากเราลองโค้กมาแล้ว
แฮหยอดเร็วๆนะ
ช่อคามจะเอาด้วยเหรอลูก
ไม่ทันหรอกลูก
ไม่ทานหรอกต้องคามมาลูก
แต่ลองก็ได้
จะตายก่อน
ไม่ตายหรอกลูก
เอายังฟ้าเปิดให้แฮมานี่
แฮกลัวอยู่มาว่าแฮไม่ไหวแต่เปิดปุ๊บต้องทำเลยนะคะไม่งั้นแก๊สข้างในมันออกมาปุ๊บมัน
มาเร็ว
ไม่ได้เลย เฮ้ยเหมือนแก๊สมันแรง
หยอดเลยหยอดเลยเร็ว เห็นไหม
หยอดเลยอะไรแล้ววะยังไม่ได้
ไป
ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว เอ้ยฟิน เอ้ยฟ้า ลองเช็คก่อนแก๊สมันไม่เหลือแล้วมั้งวะ ฟ้ากลัวนี่หว่าฟ้าสะดุ้งนะฟ้าเห็นฟ้าสะดุ้งอยู่นะ ไม่ได้แล้วมันได้รอบแรก สนุกไหมทุกคน เดี๋ยวอยู่ดีๆคนนี้ยังไงกลัวน้องบอกกลัวแล้วน้องหนีมาหลบนี่ น้องบอกกลัวแกล้งช่อแฮกันนะหมามากระซิบบอกว่าให้ป๊าป๊าไปเอาน้ำมาฉีดแฮ มันพุ่งแรงไงช่อแฮหนูว่าหยอดมันพุ่งแรงอ่ะว้า ยังไม่ได้หยอดเลย ทำไมมันพุ่งจังเลยป๊า โอ้พุ่งแรงจริงป๊าพุ่งแรงมากเลยอ่ะ โอ้โหพุ่งแรงจริงท้าเว้ยท้าป๊า มีการท้าป๊าโอเคมาเฮ้ยเดี๋ยวคนนี้อะไรกลัวกลัว บอกว่ากลัวขออยู่ในนี้กลัวเหรอครับ กลัว แล้วภารกิจการทดลอง mentos กับโค้กของเรา ทำไมมันกลายเป็นอย่างเงี้ยลูกมันกลายเป็นอย่างเงี้ยแล้วคะ ขอน้ำแรงๆอีกแรงๆอีกแรงๆอีกสูงๆเลย โค้กมันพุ่งช่อแฮโค้กมันพุ่ง
Please subscribe and press the bell icon.